สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มีกล้องเข้ามาใหม่นะครับ จากอเมริกานะครับ เป็นกล้อง Weaver นะครับ 3-9 กำลังขยาย 3-9 หน้ากล้อง 40 มิลนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาจาก ศุลกากรสดๆร้อนๆนะฮะเนี่ย โดนแกะดูนะครับ ของศุลกากรก็ดูข้างในว่า ต้องเสียอัตราภาษีเท่าไหร่นะครับ อันนี้นำเข้าอย่างถูกต้องนะครับ เสียภาษี เอามาดูข้างในพร้อมๆกันเลยครับ เป็นกล้องใหม่นะครับ กล้องใหม่ป้ายแดงเลย นี่ โดนแกะดูนะครับนี่ โดนแกะดูข้างใน ผ้าเช็ดเลนหลุดมานี่เลย คู่มือใบรับประกันนะครับ โดนแกะดู แล้วก็ไม่เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะ อยู่กระจายกระจายเลย นี่ อ่าฮะ นี่ก็เป็นเอกสารคู่มือ ของกล้องนะครับ นี่น่าจะเป็นการคำนวณระยะยิงบาลติกนะฮะ นี่ คำนวณมีมาบอกให้ด้วยว่า ใช้กระสุนขนาดอะไร อะไรเนี่ย ต้องไปทำความเข้าใจเอานะครับเนี่ยมีคู่มือบอกให้ด้วยการคำนวณระยะ นี่ก็เป็นคู่มือกล้องนะครับ รุ่นนี้ติดได้ถึง 308 นะครับ ทนแรงดีคอย นี่ก็ เป็นคู่มือการรับประกันนะฮะ ใบรับประกันของบริษัทกล้องนะครับ กรอกแล้วก็ส่งไปที่อเมริกา ตามที่อยู่นี้ เรามาดูกล้องข้างในกัน โดนแกะดูนี่ ไม่ใช่เหลือกล่องเปล่ารอบที่แล้ว อ๋อยังอยู่ครบนะครับเนี่ย เดี๋ยวความใสเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ นี่ Weaver 3-9 คูณ 40 เส้นเล็งกากบาทนะครับ กล้องแท้นะครับ แต่ว่า ฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะ ของแท้นะครับ ของลิขสิทธิ์แท้นะครับ ไม่ใช่ของก๊อปปี้นะครับ ลิขสิทธิ์แท้นะฮะ ไม่ใช่ของลอกเลียนแบบนะครับ คุณภาพต่างกันนะฮะ ผลิตที่ไหนไม่สำคัญนะครับ ขอให้มันเป็นของ ลิขสิทธิ์แท้เท่านั้น ของแท้เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ 7,950 บาทนะฮะ ท่านใดสนใจก็ ทักมานะครับ วันนี้วันที่ 17 เมษายน 2563 นะครับ นี่การปรับได้เลยไม่ต้องใช้เหรียญ ใช้มือหมุนได้เลย ปกติบางรุ่นต้องใช้เหรียญบาทในการหมุนคลิกตรงนี้ อันนี้เรารุ่นใหม่สามารถหมุนใช้มือหมุนได้เลย สวยครับ ความคมชัดเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับมีหกเหลี่ยมให้ด้วย ตัวเล็ก ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ ราคาไม่แพง ต่อรองได้ ไม่มีปัญหาเรื่องราคา ของแท้เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้ใช้ของก๊อปปี้นะครับ จะใช้ได้ทนได้นานกว่านะครับอายุการใช้งานมันยาวนานกว่านะครับ มันคุ้มค่ากว่า ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ นี่ฮะ ริวโพตัวนี้ก็ ขายนะครับริวโพ รอเจ้าของมาจับจองนะครับตัวนี้ อเมริกาแท้นะครับนี่ Make in USA ด้วยริวโพตัวนี้ ซีลไว้มีภาพนิ่งอยู่แต่ซีลไว้ เคยแต่ตัวนี้อาจยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่เลนส์ใสมาก ริวโพ 13,500 บาทนะครับริวโพตัวนี้ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ Make in USA นะครับตัวนี้ ตีที่กล้องเลย สลักที่กล้องเลยว่า Make in USA นะฮะ ของแท้แน่นอนนะไม่ ท่านใดสนใจทักมาครับเวเวอร์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้ เลนส์ใสดีครับ ครับ จบรีวิวแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ